แสดงว่าเขาต้องตะโกนดังมากอะเนาะ
ดัง ตั้งถ่ายไว้อย่างเงี้ย
เราไม่ได้ยืนถ่ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งถ่ายไว้ตั้งแบบไหน
หนูกำลังยืนปั่นน้ำอยู่แล้วทีนี้ลุงเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ไวนะคะ
อ๋อ
ก็ขับมาแล้วรถเก๋งก็แต่ไม่รู้ว่าเขาเฉี่ยวกันมาจากไหน
อ๋อหมายถึงว่าลุงขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถเก๋งเฉี่ยวหรือ มอเตอร์ไซค์เฉี่ยวรถเก๋ง
ใช่อันนี้ไม่รู้ค่ะใช่
ไม่รู้แล้วยังไงขึ้น
แต่มาถึงตรงหน้าร้านก็ รถเก๋งอะเขาขับรถมาปาดหน้าลุงแล้วให้ลุงจอด
อ๋อ
อันนี้ก็เปิดกระจกด่าลุง เปิดกระจกด่าลุงแล้วก็ลงมาด่าลุง แล้วทีนี้ลุงก็บอกว่าคุณมาชนผมเอง
อ๋อเหรอ
ค่ะคุณมาชนผมเองแล้วทีนี้เขาก็เลยสวนต่อย
เออแล้วลุงเจ็บเยอะไหม
อันนี้ไม่รู้ค่ะเพราะยืนถ่ายตรงนี้เนี่ย
เหรออ๋อตามคลิปมาเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เราถ่ายคลิปไว้เนาะอืมแล้วมีใครช่วยเหลืออะไรลุงบ้างไหมอะไร
มีแต่คนขับรถผ่านไป
เหรอโอ้ไม่มีใครช่วยลุง
หนูก็อยากจะเข้าไปช่วยแบบว่าช่วยพูดแต่หนูก็กลัวโดนต่อยหน้ากลับมาเหมือนกัน
อ๋อก็เลยกลัวเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วอันนี้ทางเจ้าที่ตำรวจรู้หรือยังอะไรหรือยัง
ก็เขาคุยกัน พอเขาต่อยกันสักครั้งตำรวจก็มาทีนี้ตำรวจเขาก็คุยกันเสร็จทีนี้ก็หนูก็เลยกวักมือเรียกตำรวจมาเปิดคลิปให้เขาดูค่ะ
อ๋อเออแล้ว
แล้วทีนี้ตำรวจก็ไปเคลียร์
เหรออ๋อตำรวจก็ไปเคลียร์
ใช่
เคลียร์แต่ไม่รู้ว่าเคลียร์อะไรยังไงบ้างเนาะ
ใช่
อืมและในความรู้สึกของเราเนี่ย ตรงเนี้ยเรามีความเห็นยังไงว่าเอ้ยอะไรขนาดนี้
ไม่แต่ก็แบบลงมาแล้วลุงเขาก็ยกมือไหว้หลายรอบมากก็น่าจะแบบใจเย็นนิดนึงถ้าเกิดแบบว่ารถ
เออ
รถ รถมันก็ไม่ได้บุบเยอะนะคะแค่เป็นรอยขีดนิดเดียว
อืมอืมอืม
ก็น่าจะคุยกันได้อะค่ะ
เออ
ก็ไม่น่าไปต่อยลุงหลายรอบมาก
รถเก๋งมากี่คนอ่ะ
<laughs> ค่ะ
รถเก๋งมากี่คน
มาคนเดียวค่ะ
โอ้